Pumfollow สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการเพิ่มยอดฟอลทวิตเตอร์ รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทำการเพิ่มฟอลทวิตเตอร์ค่ะ และรูปนี้คือรูปหลังจากเพิ่มยอดฟอลเสร็จแล้ว ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกแอดไลน์มาที่ Pumfollow ก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ทักทายแอดมินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็แจ้งว่าเราต้องการอะไรนะคะ วันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มยอดฟอลในทวิตเตอร์ค่ะ แอดมินจะทำการรวมยอดที่ต้องชำระให้เราค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการชำระเงินได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แอดมินทำงานเร็วมากๆ รวดเร็วทันใจจริงๆค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ยอดฟอลในทวิตเตอร์ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ และยังมีบริการอีกมากมายเลยค่ะ เพียงแจ้งแอดมินได้เลย และมีรีวิวน่ารักน่ารักด้วย ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาที่ Pumfollow ได้เลยค่ะ